สบายดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ มื้อนี้ก็แม่อ่งบ้านนา มาไฮ่มาโซนมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย มาเลาะไฮ่เลาะโซนคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ โซนอยู่แคมโหยเนาะ แคมโหยผุ่งทุกคน อันนี้คือโหยผุ่งเด้อ ห้วยพุงทุกคน เห็นบ่ สิประมาณนี้แหละเพื่อนๆพี่ๆ ภาพธรรมชาติสวยๆมาเฮอเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ตามท้องไฮ่ท้องนา พี่ๆน้องๆเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้เลาะแคมโหยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้น้ำลดลงแล้ว อันนี้ ตอนอันน้ำลายๆนะกา ตาสะออนทุกคนเลย อันนี้ลดลงแล้วเห็นบ่ เห็นแต่ฝั่งโหยเนาะ ลดลงหลายอีหลีเนาะ เนื่องจากว่าฝนบ่ได้ตกมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าทุกคน สิประมาณนี้เลยทุกคนเอ้ย อันนี้คือห้วยเนาะทุกคน เลาะมานี่ก็สิเป็นโซนแม่ละกอไม้เห็นบ่ กอไม้จิกว่า อันนี้ก็คือว่าตูบน้อยคอยฮักของแม่เห็นบ่ คอยฮักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สิมีอู่นอนได้ทุกคนเห็นบ่ สิประมาณนี้แหละ ตูบน้อยทุกคน พออันบังแดดบังฝนนิดนึงทุกคนเอ้ย อันนี้คือกอหน่อไม้หลายๆ กอหน่อไม้แม่อ่งก็สิหลายเนาะ สิเลาะเป็นตั้งหลายเนาะ หลายๆสิบกอทุกคน อันนี้ก็คือหน่อไม้เห็นบ่ เขาเอิ้นว่าหน่อไม้สางไผ่ อันนี้ทุกคน บ้านแม่อ่งเอิ้นหน่อไม้สางไผ่ทุกคน เห็นบ่ กอหน่อไม้ก็สิเลาะเล็มนะหลายหลายกอทุกคนเห็นบ่ เลาะนี่ก็นับบ่ถ้วนพู้นแหละทุกคนเอ้ย เห็นบ่ อันนี้คือตูบแม่อ่งเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็กอไม้ทุกคนเห็นบ่ สิประมาณนี้แหละทุกคน ตูบแม่อ่ง อันนี้ก็ตูบน้อยแม่อ่งเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ อันนี้คือข้าวไฮ่เห็นบ่ อันนี้ก็มีตุ้มเลย ตุ้มหลาน อันนี้นะตุ้มหลานไว้เสิร์ฟปลาทุกคนเห็นบ่ ก็สิประมาณนี้แหละตุ้มหลาน เห็นบ่ เทงก็สิว่าฮกได้เนาะ เพราะว่าแม่บ่ได้อยู่อันนั้นทุกคน เบอไม้มันก็สิปลิวลงมาเสิร์ฟทุกคน เห็นบ่ ทักทายสบายดี อันนี้คือข้าวไฮ่เด้อทุกคนเด้อ ข้าวไฮ่แม่อ่ง แม่อ่งสิให้เบิ่งเห็นบ่ ตะกี้นี่น้ำโถมน้ำแกงแล้วมันสิซัดมาแบบนี้แหละทุกคน เห็นบ่ มันสิซัดมาแบบนี้ทุกคน เห็นบ่ อันนี้คือข้าวไฮ่ หมายความว่าข้าวไฮ่นะบ่มีน้ำอยู่ บ่มีน้ำหล่อเลี้ยงแบบนี้เนาะ อาศัยแต่น้ำฝนตกนี่ หังกะทอดอ้อนี่น้อยหนึ่งเห็นบ่ หังกะทอดนี่ทุกคน หังกะทอด เห็นบ่ ข้าวนะ มันก็มีหญ้าได้เนาะทุกคน เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งทุกคน อันนี้มุมหนึ่งของไฮ่แม่อ่ง ของข้าวไฮ่แม่อ่งทุกคน เห็นบ่ บ่แม่นอยู่ดอย บ่ บ่แม่นอยู่ภูอยู่หยังกะ เฮ็ดไดให้นะทุกคนให้แหละ อันแต่แม่องนะโชดลายแม่องสิเห็นอันเขาเฮ็ดให้แล้วมันสิเป็นผู เป็นผูแล้วก็เป็นคอยๆลงมาหั่นนะแต่ว่าบ้านแม่องผัดบ่มีผู นั่นแหละมีแต่ดินเพลงๆแบบนี้ทุกคน เห็นบ่สิประมาณนี้ก่อไม้ก็ล่อเล็บนี่มีแต่ก่อลายแต่ว่า บ่สามารถที่นับได้เนาะคันตั้งนับกะสิได้อยู่หาบ่ได้นับเนาะเว้าก่อไม้ตัวเองแล้วก็ตัวนี้หังกระปูเห็นบ่นี่ก่อตัวนี้หังกระปูทุกคน เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้ไม้ก็มันยาวแล้วมันอ้อยาวแล้วนู่นขึ้นไปภูเครื่องลำแล้วทุกคน หน่อไม้นะบ่ได้ซื้อดอกทุกคนหน่อไม้นั่น เห็นบ่ อันนี้ก็ภาพธรรมชาติทงนา <laughs> เห็นบ่ เขาให้ถือว่างามถือว่าโอเคอยู่เขาให้กับทุกคนเขานาก็งามเขาให้ก็งามแม่องนะ งามหมด นั่นแหละ เอามาพระพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเด้ออันนี้คือเขาให้เห็นบ่กอไม้นี่ก็ปูเอาหมดเลยเรียบอันนี้ ซ้ำว่าบ่ได้ซื้อเนาะเยอะหน่อไม้ฮักเอาโหลดค้างหมอไว้ก็ได้คันจะแกงกะ เห็นบ่ ทุกคน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเบิ่งแม่สิพาเขาไปเบิ่งอยู่ทางไหน เห็นบ่ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เห็นบ่อยู่ทางไหนมันก็สิประมาณนี้ถ้าว่ามีอยู่บ่หญ้ามีอยู่แต่ก็บ่หลายหญ้าก็ทุกคน ก็ปะปุ่นไปนำเนาะเพราะว่าแม่องค์ก็เซบ่ได้หญ้าเนาะ นั่นแหละเซเซบ่ไหวมันนั่นแหละ แต่ว่าถือว่าโอเคอยู่ทุกคนเห็นบ่สิประมาณนี้อันนี้คือเขาให้แม่องค์เด้อ เขาให้ที่ว่าเขาบ่มีหนำหมายความว่าหาว่านไปเฉยๆเนาะมันออกคือออกนั่นแหละ มันแก้คือแก้แหละทุกคน <laughs> แต่แม่องค์ก็ซื้อเขาดอกเขาให้แหละทุกคน ซื้อในอันกะกะให้ว่าฤดูฝนประมาณซ้ำนี้เนาะ แล้วก็เฮาก็ให้มันประมาณซ้ำนี้เพราะว่า อันมันบ่มีหนำเนาะบ่คือให้นาเฮาได้เห็นบ่มันสิบ่มีหนำเห็นบ่มันสิเป็นแบบนี้เห็นบ่นี่ มันสิแห้งถามว่าซุ่มอยู่บ่มันก็ซุ่มอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะกำลังเริ่มสิทอดหง เห็นบ่ทุกคนพี่ๆน้องๆเห็นบ่สิประมาณนี้แหละ ธรรมชาติงามงามเลยทุกคนเอ้ย เห็นบ่ทุกคน อันนี้คือเขาให้แม่องค์เด้อ เขาให้แม่องค์ทุกคน งามบ่ทุกคน ขอมขอบใจหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆเนาะที่เขามาหับสมเนาะให้แม่องค์เนาะ เขาให้แม่องค์เนาะผู้ใดเข้ามากะท่านท่านได้เข้ามากะคนโลกคนโซยท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดเลิฟเด้อกดแชร์ให้แม่องค์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่องค์เนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ